สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและเลือกซื้อจองรถจากช่องทางของเราครับ วันนี้มาแล้วครับตัวขับ สี่ Nissan X-Trail สองจุดศูนย์ V ปี สองพันสิบหก ครับ รถบ้านแท้ๆเดิมๆครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปออปชั่นล้นสุดๆ สมรรถนะเหลือล้นครับ วันนี้ราคาปรับพิเศษให้กับสมาชิกกันไปเลย ตัดสดเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ โอ้โห ส่วนจัดไฟแนนซ์ครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ จัดเหลือๆเกินๆได้เลย ใครสนใจออกรถฟรีดาวน์กันเลยทีเดียวครับ รถจอดอยู่นนทบุรีครับ ของเฮียนัทอีกแล้ว รถทุกคันดูแลก่อนการขายครับ ไม่ใช่ขายตามสภาพแล้วมีปัญหาตามมาครับ แต่ที่นี่นะครับเก็บทุกอย่างให้เรียบร้อย ดูแล maintenance ซ่อมบำรุง ถ่ายของเหลว ดูแลอะไหล่ที่สิ้นเปลืองอย่างไรควรเปลี่ยนเปลี่ยนให้เรียบร้อยหมดแล้วครับเพื่อนๆ ดังนั้นขับคันนี้สบายใจ ขับปลอดภัยสวยๆหล่อๆ สมรรถนะสุดล้ำสุดล้นกันเลยทีเดียว ต้องมาดูตัวจริงครับ ใครสนใจรีบเลยครับ โทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ Nissan X-Trail สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจัดไป